ร้อยกลัวบ่อยู่พอปะมี โอ้ยหาหกร้อยโตพอปะมี ถุงที่สามจ้าเทให้พี่น้องเฮาเบิ่งใส่พี่น้องผลงานมื้อนี้จ้า
เป็นไงบ้าง
แลงของวันที่สามเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พ้อกับอีสานบ้านฉันจ้าพ้อกันในตอนแรกของวันที่สามเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจ้ามื้อนี้พาพี่น้องเปลี่ยนบรรยากาศจ้า หากินกลางคืนเนาะพอปะมีเนาะ
ครับผม
พาพี่น้องมาไต่แมงจีนูนจ้าพี่น้องไต่น้ำกกดวนกกใหม่หน่อยจ้าพี่น้องไปลุ้นไปชมน้ำกันจ้ามื้อนี้สิโศกสิหมานบ่จ้า
ไปครับหอดกกเพิ่นแล้วเนาะ
จ้า ดีจ้าพี่น้อง จีนูนแบบเฮาขุดจ้ะ ก็คือเพิ่นสิมากินใบไม้จ้า เป็นสาวก็มานำอ้าว เพิ่นตกลงจ้ะ โอ้ย มื้อนี้ก็ฝนตกอีกแล้วจ้ะพี่น้อง โอ้ว่าแต่สูนก็คูลงเลย กำลังสิบินมาจากก็มีพอพอมี มันบังเนาะ อันนี้สองโตจ้า โอ้ อ่าลงแล้ว ตำตามจ้าบานนี้ อืม
จับเอาเลยเนาะ
จับเอาเลยจ้า อีกตัวหนึ่ง เอ้าคูลงบ่พอพอมี
ก็คูลงแล้วเนาะ
อยู่โกกดวนหน่อยจ้า
สูนแห้งเพิ่นก็บินเด้อพี่น้อง
ต้องค่อยๆเนาะ
แม่นครับ
หนึ่งจ้า อีกหนึ่ง ขุดหลายหูขุดหลายโตในหูเดียวเนาะ
แม่นครับ
จับเอาจากพี่น้องเพิ่นอยู่ต่ำจ้ะ นี่ตัวนึงค่ะตัวนี้ ตัวเอาจ้ะบัดนี้ นั่นแหละอีกตัวหนึ่งคือจังเห็นอยู่ ตัวหนึ่งจ้า มาตัวง่ายก็ง่ายง่าย อีกตัวหนึ่ง สองตัว นี่อีกตัวหนึ่ง อืม คันแน่นี่ถนัด อืม มาลงจอย
ตัวง่ายก็ง่ายเนาะ
โอ้ตัวนี้คู่ตัวนี้คู่พ่อพ่อมี่
ใช่ละ
นี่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 เห็นปะ คู่คู่คู่
อ๋อเห็นอยู่
นั่นได้แล้วอีกตัวนึง
บินลงมาจับงาเก่าครับพี่น้อง
จับคือเก่ากระต้อยคือเก่า อ่านได้แล้ว
มีอีกวะ
พี่พี่ทั้งพี่ คู่อีกแล้วจ้า อ่าอีกแล้วนึง
นี่เลยตัวหนึ่งแล้วก็มี
นี่บ่
บัวแล้วพี่ตัวพี่เลย
ไม่เห็น
อันนี้
พี่เห็นอยู่สิ ไปเดียวกันบ่
บ่
อ๋อนี่บ่
เออเออที่
เห็นคนละตัวเนาะ โอ้ยตกแล้วตัวนี้ หืม
บินไปทางไหน
เอาทำไมเลย น่ะได้ตัวนึง เดี๋ยวมันก็ขึ้นมาคือเก่า
เหลือตัวหนึ่งไหมป่ะมิ
นี่บ่
นี่ดิ ยังมาพี่ เห็นบ่นะ นี่ดิ นี่นี่
อืม
เออ
ลูกสาวจับจ้า อ่าให้น้องปามีจับจ้า มีอยู่จ้า นี่ตัวนึงลูก เพิ่นก็สิอยู่น้ำกกดวนจ้ะพี่น้อง เปลี่ยนให้พ่อปามีสอยเบิ่งจ้ะ
ปวดดินคอ
<laughs>
อืม
จับลูกจับ สองลูกสอง นานตัวหนึ่งขูจ้อย อ้าวถึงอยู่คอยกองเอา ตกบ่ลูก ตกไส จ้าตกลงนี้ พ่อปามีก็สิเป็นผู้ต้อยจ้ะ แม่ปามีก็สิเก็บกับลูกสาวจ้ะอยู่ต้นใดเพิ่นอยู่ลุมจ้ะ ซอยกันจ้ะพี่น้อง มีหอนหน่วยจ้ะพี่น้องลำดวนจ้ะเริ่มสุกแล้วจ้า จ้า เอาเบิ้ง โอเค
มีอีกไหมบ่มี อืม
ขูขู
บ่เข้า
มาบ่คันลงบ่คันลง
อืม
ขู
บ่เข้าเลย
เห็นบ่อีกตัวหนึ่งเห็นบ่เยียงๆกันไปนั่นล่ะ
เอาลงเนาะ
จ้ะถุงแรกจ้ะพี่น้อง เพิ่นโตนเนาะ
ครับ ก็สิอวยยางแหน่จักหน่อยครับ
แม่นจ้า โอ้ย ต่อยกลัวบ่อยู่พอพอมี อืม
วางก่อนไหม
เอาลงเลยเฮาก็สิมัดจังซี่เนาะ มัดไปเลยจ้ะพี่น้อง
บ่ฮู้ว่าจักโตเนาะ
แม่นจ้ะเพราะว่าตอนต่อยก็บ่ได้นับจ้ะ ถุงแรกจ้า โอ้
ใส่ถุงแยงไว้เนาะ
ใส่ถุงแยงไว้จ้ะ
ตัวนั้นของลูกสาวครับในของ
ของน้องลูกสาวจ้ะ ให้เพิ่นจับ
จับ ต่อบินลงเนาะ
แม่นจ้ะ กับกกตำจ้ะ
เอาลุ้นกันต่อครับ เปลี่ยนถุงใหม่เนาะ
แม่นจ้า
มามื้อนี้ก็สิมาใกล้ๆบ้านครับพี่น้องเลยพาลูกสาวมานำเนาะ
แม่นจ้ะ
ตามไร่ตาม ป่าย่างนี่แหละครับพี่น้อง
ถุงที่สองเนาะ
แม่นครับ
กินอิ่มแล้วก็แน่นบ่
ต่อยก็เมื่อยแบบหนึ่งครับพี่น้องปวดเอ็นคอเนาะ
แม่นจ้ะ
ขุดก็เมื่อยขุดหากไม้ครับพี่น้อง
กว่าสิได้กินก็บ่แม่นแนวง่ายเนาะ
แม่นครับ
เปลี่ยนกันต่อยจ้ะพี่น้องพ่อปลาหมีแน่แม่ปลาหมีนำจ้ะ ลูกสาวก็จับพอ
จับตัวเพิ่นบินลงมาเนาะ
แม่นจ้า โอ้ยขึ้นค่อยๆตัวนี้ เห็นแต่ก้น น่าน วันนี้บ้านแม่ปลาหมีก็ฝนตกแบบแห้งอีกแล้วจ้ะ ถ้าได้ตกก็ตกน้ำฮะ
โอ้ใบ ติ๋วก็กินเนาะ
แม่นจ้า
อืมบ่ลง
แต่งงๆตัวนี้ขึ้นไหมนะ โอ้ยสองสิได้จักตัวเนาะ คูละตัวหนึ่ง นะได้ตัวหนึ่งนี่คูลงนี้ โอ้ยถ้าแน่นี่เอาง่าย เปลี่ยนผู้ตัวจ้ะพี่น้อง จับลูกจับ เอาเอาเลย เอาเอาเห็นตัวรวมได้ <laughs> เห็นคนละตัวพอบ่มี
บ่ทันได้อีก
ก็ดีแฮงเนาะ
ตัวไหน
นี่เด้นี่นี่นี่ นั่นแหละ
ไหน
แน่แต่งงๆอยู่นะ
นี่
แม่นแล้วจ้า อ้าว
อีกตัวนึง สอง เห็นบ่
เห็นจ้า
เห็นบ่
เห็นอยู่จ้าเอาเลย
อือหูตัวหนึ่ง
คุยเลยสงสัยกินอิ่ม
ตื่นดิน เอาตัวนี้เนาะ
แม่น พี่ได้เห็นอยู่เทิงพี่ได้
บ่
เอ้า
เห็นตัวใดตัวนี้บ่
แม่นแล้วจ้า
นี่เนาะ
จ้า
อ๋อ
สองเดือนน่ะ ผู้ตัวก็พูด
นี่ นั่นเรียบร้อยนี่นี่อีกตัวหนึ่ง เห็นบ่ นี่
เห็นจ้า
ได้บ่อ๋อ
ได้นะลงแล้วได้จ้า
ได้อยู่
นวลนวล
ตัวนี้อีกได้นี่
นวลเลย ว้าโอ้ยตาแดงๆเลยจ้า ตาแดงมันเป็น กุ้ง เห็น
โอ้ย
ขูบ่ไปยังเอาตัวไหม ไปให้ลูกสาวเก็บ
โอ้ตัวนี้ค่อยบ่ฮู้ อ้าวไปใส่เอ่ย
ไปได้ทั้งสองบ่
บ่ได้ตัวนี้ก็ได้
เอาตัวไหม นะได้อยู่ตัวนี้
อ่าตัวนี้เนาะ โอ้เห็นไหม
เห็นเยอะเลย
โอ้ย
โอ้ฝ่าวลายแห้งจับ
จับจับจับ
จับ อ้าว หลายตัวอยู่ในนี้จ้ะพี่น้อง
อู้
เพิ่นกินนั่น
เกาะแน่นเลย
คูเลยตัวหนึ่งพ่อพ่อมี ตัวได้คูก็สร้างเพิ่นเอาตัวบะคู นานลงแล้ว
ลงแล้วบ่
ลงแล้ว
เอาตัวนี้เนาะ เห็นบ่
เห็นอยู่จ้า นี่ตัวหนึง
นี่บ่
แมน นี่ตัวหนึง ซื้อใหม่
นี่บ่
แมนจ้า
อ้าว เห็นบ่นี่
อ้าว อ้าวบินมาเกาะขาสูง จับลูก มันบินตกลงมาจ้า อ้าวนั่นนี่สองจ้า ลงแล้ว
โอ้
ยังควันลงอยู่ อ่าโอเค
เห็นบ่
เห็นแล้วจ้า
โอ้ลงเลย
ลงแล้วลงแล้วเอาตัวไหนบัดนี้ อ่าสองจ้านี่อ้าวสองเด้อพ่อปะมี
ใส่อีก
ตัวหนึ่งหันหน้ามาทางแม่ปะมีพี่คนละใบพี่
นี่บ่
นั่นละแมนอ้าวนวล
ได้บ่
อ๋อพระท่านลง
ยัง อ้าวคันปลองปองแปงแนวนี้ได้เอาโลด
ลงเลย ตัวนี้สิลงง่ายอยู่ดอกอ่านอีหลี
เห็นบ่
เห็น
นี่นะ
แมน
ตัวนี้อีกเนาะเห็นบ่
เห็นอยู่จ้าอ้าวคู่คู่พอปะมีอ่านลงแล้ว
นักเนาะเอาตัวนี้อีกนี่
เลยอ่ะ
โอ้
ท่านลงลงแล้ว
เรียบร้อย
ฮะบักดวนกงนี้เป็นหมากเลยหากบ่ทันสุกเลยจ้าบ่ได้ตกลงมาพื้นจ้ะสองตัวจ้าเลยจ้าโอเค
อืม
อืมบิน
เอาตัวนี้เลย
ตัวใหม่เลยเนาะยังไม่ทันลงอยู่ถุงที่สองจ้าพี่น้องนี่เอาลงเนาะ
เอาลงไว้อีกครับ
อ่ะได้ปนอยู่ดอกพ่อป้ามี่ได้ขัวได้ทอดอยู่ โอ้ย ออกบ่
<laughs> บ่ออกดอก
โอ้ยดุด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 นี่ไข่โยยังค่าถุงแยงเขาอยู่
อ๋อถุงแยงก็บ่อยู่เลยครับ
นี่ ค่าถุงแยงอยู่สอง เพิ่นดุดจ้ะพี่น้องนี่หูเพิ่นออก
ขาดเนาะ
จ้ะ
อ่ะใส่ถุงแยงไว้คือเก่าละ อ่ะเก็บเลยเด้อ
จ้ะ อยู่ตำจ้ะ อ้าว หอยอยู่ในใบยางเลยเนาะ เอาคนละโตพอปะหมี่แม่ปะหมี่เห็นอีกโต
นี่ลูกเก็บไว้นี่ลูก
เอาให้ได้เด้อได้นี่สอง ทงที่สามเนาะ
แม่นครับ อีกตัว
ยังอยู่ตัวหนึ่งยังอยู่ตัวหนึ่งพอปะหมี่มองเก้า
แม่นบ่
แมนแม่ปะหมี่ว่าสอง นานโอเคลงแล้ว
อีกตัวนี้เนาะ
แมนจ้า ลงแล้วลงแล้ว
มีอีกบ่อู้
สุดใหม่เลยเนาะ
สุดใหม่เอาเบิ่ง
ได้บ่
อ่าได้อยู่
อ้าว
โอ้
เออขูพอปะมี อีกตัวนึงเห็นบ่นั่น
อ้าว เฮ้ย
พี่ทั้งใบทั้งพี่
นี่บ่
เอาคนละตัว งานคูแล้ว
โอ้ย
ตัวที่แม่ปอมีว่า โอเค ได้แล้ว ได้แล้ว อีกตัวนึงอยู่ไหนนี่ เห็นปะ
ไม่เห็น
นี่ยังเข้ามาอีก อ้าว แนมคนละทางเนาะ อ้าว ลงมาอยู่ต่ำเลยบ้าน กุกนี่อ้าว ลงแล้ว อ้าวเอาเลย ลงแล้ว อ่ะโอเคอ่าเอาเอาคนละโตพี่
พี่บ่
แม่น มาคันลงมาคันลงมาคันลง อ้าวลงแล้ว
พอเหมือนเลยเนาะ
จ้า คนต่อยกับคนไทยคนละโตเอ้า
พี่อีก เห็นบ่
เห็นอยู่เอาเลย
ได้บ่เออโอ้ย
สามผุดตัวน่ะ สามหรือสอง อ่าลงแล้วพ่อป้ามี่ อ้าว
โอ้
มาทันลงอยู่ ลงแล้ว
อืม
ลงอยู่ลงอยู่ หากบ่เขาก็โบกเฮาเนาะ ถุงที่สามเฮา
ต่อยออกมาหารถเนาะ
แม่นจ้ะพี่น้อง
ถุงที่สามครับ
ถุงที่สามเนาะ แต่บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเบิดซุช็อตเนาะพ่อป้ามีเนาะ
ครับผม ก็สิสรุปผลงานเลยแล้วเนาะแม่ป้ามีเนาะ
จ้า
สามทุ่มเลยครับพี่น้อง
ดูผลงานเฮาเลยจ้ะ นี่ สามถุง
กับอีกไอ้โตหล่นเนาะ
สามถุงจ้ะพี่น้องแล้วก็ตัวนี้ของ ของปลาหมี่เก็บจ้ะพี่น้อง
อ่ะเปิดออกมาเบิ่งเนาะแม่ผม เบิ่งบินบ่ บ่บินแล้วครับพี่น้อง
โอ้ผลงานลูกสาว ปลาหมี่เพิ่นเก็บจ้า
โอ้ ของคือหมวก อ่า ก็สิประมาณนี้ครับพี่น้อง
แม่นจ้ะ
ก็สิได้บ่ถุงละร้อย
บุได้พอพอมีได้ได้ ถุงแรกนี่สิได้หลายกว่าหมู่เทเทบ่
อ่าเทก็เท
เบิ่ง
เทเลย
เทให้พี่น้องเฮาเบิ่งจ้ะ ผลงานแต่จีนูนเนาะ
แม่นครับ
คลิปแรกจ้าของปี ขุดกะขุดอยู่เทื่อหนึงเนาะ
แม่นครับกำลังขุดเทื่อหนึ่งครับปีนี้
จ้ะ อ่ะมาเบิ่งพ่อป้ามี โอ้
อ้าวบ่หน่อยเด้อครับพี่น้อง
ย
เอาสายออกหน่อยไหมผม ถุงแหละครับ
มาทีโพดบ่ <laughs> ถุงที่สองจ้า นั่น อุ้ย สอนสอนเนาะ อุ้ยหาหกร้อยโตพอปะมิถุงที่สามจ้า
ถึงอยู่บ่ ถึงบ่หาหกร้อย
ถึงจ้าถึงอุ้ย
แต่ว่าบ่ต่ำกว่าสามสี่ร้อยมีครับพี่น้องเนาะ
แม่นจ้า
แต่ว่าเราก็บ่ได้นับครับ
ของลูกสาวอีกเด้พี่
โอ้เนาะ
เขาก็สิเก็บใส่ ตัวนี้เมื่อเนาะ
แม่นครับ
เทให้พี่น้องเขาเบิ่งใส่พี่น้องผลงานมื้อนี้จ้า แรงของวันที่สามเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจ้า ก็สิลงให้พี่น้องเพิ่งเป็นวันที่สี่เนาะ
แม่นครับ เอาเก็บเลยแม่ป้ามีเอาเข้าของบ่
อ่า จังสีบ่เอาเข้าของแล้วเข้าของนี่เต็มอัดๆเลยวุ้ย <laughs> อ่อนซ้อนอ่อนซ้อนจ้ะพี่น้อง เบิ่งเนี่ยจ้า ม่วนอีกแบบเนาะขุดกระม่วนจ้ะ
แม่นครับ เอาเก็บเลยแม่ป้ามีเพราะว่าเพิ่นบินออกแล้วครับพี่น้อง
จ้า เก็บใจนี่จ้ะพี่น้อง โอ้ย เต็มของแท้ ออกบ่เบิดดอกพ่อปะมี่
ก็พอได้อยู่ครับพี่น้องแต่แต่เพิ่นก็สิปวดเอ็นคอแหน่จักหน่อยครับ <laughs> ขุดก็ใส่กำลังเนาะ
จ้ะ เหมือนคนละแบบเนาะ
แม่นครับเป็นรูปแบบการหากินอีกรูปแบบหนึ่งครับพี่น้อง
วิธีอีสานจ้ะพี่น้อง
แล้วแต่ผู้ถนัดเนาะผู้ถนัดไต่ก็ถนัดไต่ครับ
จ้ะ โอ้
ผู้มาขุดก็ขุดครับพี่น้อง
แม่ปะมีทั้งคุดทั้งไต่จ้ะพี่น้องลองเบิ่งเนาะ
แม่นครับ
เอ้ย หาลอยบ่อยู่พอปะมี นับบ่ได้ติล่ะ
หลังจากนี้เพิ่นก็สิลงหลายดอกครับขนาดอยู่ในต้นด้วนเพิ่นก็ยังหลายเนาะ
จ้ะ
อยู่ในหลุมก็ต้องมีอยู่ดอกครับจักสิบจักสาวเนาะ
เพราะว่า จ้า
คิดว่า
เพราะว่าฝนตก สามหมื่นเนาะพอปะมีเนาะ
แม่นครับ
มื้อนี้ก็แห้งอีกแล้วจ้ะพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้ทางบ้านสิแห้งกว่าทางป่าจ้ะ บ้านพี่น้องฝนตกแล้วบ่บ้านแม่ปามีฝนตกแล้วจ้า เอ้ย
ก็สิเป็นน้ำต้นเด้อครับบางต้นก็บ่มีเนาะแม่พ่อมีเป็นน้ำต้นแสบต้นบ่อกัน
จ้ะ ป๊าดเกือบเต็มของเฮา เบิ่งติล่ะ
อ่า ผลงานมื้อนี้ครับ ครับผมมื้อนี้ก็ได้พาพี่น้องมาแย่ แมงจีนูนเนาะ
จ้ะไต่แมงจีนูนพอพอมีทั้งไต่ทั้งแย่แล้วเนาะ
<laughs> แม่นครับ
ผลงานมื้อนี้ก็ถือว่าหมานดูจ้ะพี่น้องก็ได้เกือบเต็มของพุ่นเนาะ
ครับ
จ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปส่องอีสานบ้านฉันในเด้อจ้าแม่ปามีก็ขอบุญขอบคุณผู้ที่เขามารับชมขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่ส่งให้พ่อปามีกับแม่ปามีสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า